เราเราเราจะกดที่สามนะหนึ่งสองปึ้งนะโอเคนะ
โอเค
ไปพร้อม เดี๋ยวรอพี่หานกันโอเค พร้อมแล้วครับหนึ่งสอง
เอเดอ
เย้
มันเท่ยังไงวะ
เรียกทางพ่อเรียกทางพี่
เรียกทางหัวขาหัวขา
มันเท่ยังไงวะ
ไม่มีทรงเลยสัตว์ท่านี้
มันผีญี่ปุ่นอ่ะเป็นผีญี่ปุ่น
ลำอ่ะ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 เนี่ยลำอ่ะ
หรือว่าเต้นลีลา
เฮ้ยเอางี้เอางี้เราเต้นไปก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะให้คนในในในช่องเคียวสวยเนี่ย ไปตัดใส่เพลงกันเอาเองแล้วเรามาดูว่าเขาจะใส่เพลงอะไรบ้าง
ได้ได้ได้
ทุกคนนะ
อยู่ที่เขา
แชทแต่ละคนไปเลือกเอาเองเลยว่าจะเอาเพลงอะไรมาใส่ เดี๋ยวเราเต้นให้
มันต้องเป็นแบบญี่ปุ่นอ่ะตรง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าต่อไปเลยไหม
ระบำญี่ปุ่นนะ
ท่าต่อไป
เอาแบบไม่ต้องกด X นะลองเปลี่ยนดูเผื่อ
อ่าเปลี่ยนเลยไม่ต้องกด X ได้ครับท่าอะไรว่าไปเลยครับ
ถ้วยไอ้ถ้วยมันมันมันเบียดอยู่ข้างหลังวะเนี่ย
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์นะครับ
เอาแล้วไอ้เธอเอาแล้วขบวนแตกแล้วเพราะไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเธอ
ตัวปัญหาเลย
บอสครับเขาแตกแถวครับ
เขาเดินอยู่ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนเธอเอาจริง
ไปพี่ผมผม
มีคนบอกว่าเพลงนี้ต้องต้องเป็นเพลงอินเดียเท่านั้นอ่ะ
ฮีดูเลยฮีดู
จาเล่จาเล่
บอสต้องเอาลำโพงเข้าแล้ว
บูมจาเล่ดูจาเล่ดูอย่า
ว้าวปะ
ว้าวทุกคนว้าวหมด
ลำใจเก๊กสัตว์
เปลี่ยนท่าเลยก็ได้นะ
อ่าเตรงเตรงเตรง
เอาลองนะ
นะครับ
เอ็กก่อนไหมเอ็กก่อน
หนึ่งห้าศูนย์นะเอ็กก่อนนะโอเคโอเค
เอาเอ็กก่อนกลับมายืนก่อนมาเธอเบี้ยวเลยไอ้เธอเบี้ยวเลย โอเคหนึ่งห้าศูนย์นะ
โอเค
ลำมันคว้าในลำ
พร้อมครับ
หนึ่งเดี๋ยวลำโอเค เนื้อเอาพี่หาดโอเคพร้อม หนึ่งสองสาม
เย้
แย่
ไมเคิลแจ็คสัน
จะจะบาวอสกี้
แจ็คสัน เรียกทางพ่อเรียกทางพี่
เรียกทางผัวขาผัวขา
วันนี้
เธอช้านะเธอเธอช้านะ เธอ
เธอแก้ว
เธอช้าสุดเลย
ตามเพื่อน
ตั้งใจซ้อมอ่ะ
ปัญหานะอยู่อ่ะเอามากาเลน่านิดนึงไหม
ถ้าอะไรมากาเลน่า
มากาเลน่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
ถ้าถ้านิ่งๆบ้างมากาเลน่า
มีใครมีเพลงไหนที่แบบไม่ลิขสิทธิ์ชัวร์ๆป่ะ
ผมมีกังนำแบบไม่
เรียกทั้งพี่ครับเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อ
นั่น
กังนำเลขอะไรนะหนึ่งหกแปดใช่ไหม
หนึ่งกำกำลังสี่เจ็ด
เอาโทษโทษโทษ
หนึ่งหกแปดนี่อะไรนะ
หนึ่งหกแปดมาการีน่า
โตเปิดเลย
ลองเอาเลขอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเลข
เอาหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดกำลังตายใช่ไหม
หนึ่งสี่เจ็ด ลองลองใส่เพลงนี้จะตลกแค่ไหนวะ
อันหนึ่งสี่เจ็ดนะ อ่าไปนะ
เอาเด้อ
เอายัง
เฮ้ยเคียวสวยมิวสิก
พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมยังทุกคนพร้อมนะหนึ่งสี่เจ็ดนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
เบี้ยวเลยว่ะไม่พร้อมว่ะ
เอามามามาเอ็กก่อนเอ็กก่อนเอ็กก่อน
เอ็ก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 
เอ็กก่อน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 
โอเค
โอเคพร้อม หนึ่งสองสาม
พี่ก็คงต้องสาดน้ำ เ
เฮ้ยผมนำอ่ะผมนำอ่ะ
น้องจะท้องโดนสาดน้ำ สวยๆ
เออได้อยู่
ส่งการทุกปีน้องคงโดนสาดน้ำคงโดนสาดน้ำ อยากจะขอโชว์สายพานหลวงพ่อโตทองเป็นโล
ไอ้เหล่าเธอเหล่าเธอแตกแถวนะเหล่าเธอแตกแถวนะ
ดีอะบอสดีมากเลยบอส
ไอ้เหล่าเธอช้านะ
ตักบาทเทโว ขอตรงไหมตรงไหมตรงไหมปึ๊บอบปึ๊บ
พบกับกำนันสาย
เจ็ดเจ๊วันดีเป๊ะ เจ็ด
พบกับกำนันสาย
เฮ้ยเป๊ะเลยว่ะ
พบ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 กับกำนันสาย
เออตรงนี้
พบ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 กับกำนันสาย
จะมีแก๊งไหนกลัวเราไหมเนี่ย
เลยน้องครับอย่าหวังเรื่องซิงรถจอดนิ่งนิ่งมิเตอร์เสื้อวิ่งอะไรวะสไตล์อย่างพี่แอร์เออไม่มีตุกตุกและดี
เราหันมาดูข้างหลังดิไอ้เหี้ยแล้วเกียวสวยแบบเต้นอย่างเงี้ย
โอ้ หมดหันไปมุมกล้องหลังดูเขาสวยเลย
เออใช่จริง
ทั้งทีต้องลองอย่างนี้สไตล์นี้ ไปไหนก็เก๋ทุกคนว่าเท่สไตล์นี้
เรียบร้อยวันรุ่น TikTok เรียบร้อยวันรุ่น TikTok
อยากจะขอโชว์
เปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนท่าไหม
ได้ครับได้ครับ
ที่ได้เบอร์โทร กำนันขอ
มั่วเลยนะ
อะไรครับว่าไป
หนึ่งห้าห้าไปหนึ่งห้าห้ามั่วเลย
โอเค
หนึ่งห้าห้านะ
ครับผม
ครับผม
พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม
กำนันสาย
ไอ้เฮียกูเบี้ยว
บีบอยบีบอย
เฮ้ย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 
ผมน ล่วงหน้าไปหน่อยนึงอะ
เออพี่ก็ล่วงหน้าไปหน่อยนึงวะ
พบกับกำนันสไตล์
โอเค
แย่ดอก
มายืนเฉยๆเอ็กขอถ่ายรูปรูปหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจัดแถวหน่อยผมเหมือนมันล้ำๆมาหน่อยโอ้ปังขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
โอ้แสงสวยด้วยแสงสวย
ปังขึ้นหน้าเดี๋ยวนะต้องไงวะเดี๋ยวได้หยับนิดนึงแม่งเหมือนมันเบี้ยวๆหน่อย
เออเออไม่เลือกอีก
ช่วยเว้ย
เออเออได้ไหมโอเค
ยูนะ
เออ
ทำไมไม่มาเอาเวปพอนคอย
เอ้าต้องจัดเพลงแล้วมั้ง
เหลือยูนะคนเดียว เอาตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ว่าง
ใจรักเดี๋ยวให้ทวงลูกขอถ่ายรูปรูปหนึ่งนะใจรัก
นะคะป้า
ขอบคุณครับโอเคพร้อมนะทุกคนหนึ่งสองสาม
สามชีสเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะรอคนข้างหลังกัน
คิดถึงมาบอย
โคตรชอบชุดที่จะบอกเลยเหมือนรู้งานอ่ะคือ
ว้าวมีตั้งสิบเจ็ดนอ
อะไรนะอยู่นะ
อยากแดนสอง
แดนสองเหรอ
แหละ
ไม่ได้อยู่ในแดน
ไม่ไม่ไม่อยู่ในแดนนะครับ
และ
อยู่ข้างนอก
พิมพ์ E แล้วก็แลบแดนนะครับแลบแดน
เล่นเล่นเล่นก็ได้สองเก้าหกครับ
สองเก้าหกสองเก้าหกไม่ใช่ในไม่ใช่ในแดน emote นะใน emote ธรรมดาสองเก้ารอกันดิขอบรอกันดิขอบรอกัน
มาบอยแล้วกดกันกดกันเองเลยนะ
สัญญาณได้พี่มันได้พอ
เราไม่เราไม่เรา
ขึ้นเว็บหน่อยขึ้นเว็บหน่อย
เราไม่หยุดไม่หยุด
นะโอ้เพลงดับ
เพลงดับ
โอเคโทษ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 
หนึ่งสองสาม
หมดกันเคี้ยวสวย
เหนือเหนือเอวคิ้วยังกับเพื่อนเหนือเหนือ
ไม่มีเพื่อนไม่มี
จริงๆเราควรไปเต้นกันที่เงียบๆนะไม่ต้องไม่ให้หน้าผับตรงนี้
เตรียมสองเก้าเจ็ด
แป๊บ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 
สองเก้าเจ็ดนะ
สองเก้าเจ็ดอ่ะสองเก้าเจ็ด
แลบแดนสามมาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
แป๊บแป๊บแป๊บหาอยู่หาอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
สองเก้าเจ็ดใช่ไหมโอเค
เปลี่ยนเปลี่ยนไปไปไปแลบแดนธรรมดาหนึ่ง
สองเก้าห้าสองเก้าห้าสองเก้าห้านะ
สองเก้าห้าเหรอ
ใช่ใช่หนึ่งสองสาม
โอ้โหเฮียแล้วเป๊ะแล้วเป๊ะด้วยแล้ว
เอออันนี้เป๊ะสุดเลยว่ะ อันนี้เป๊ะสุด
โดนเป๊ะเยอะเลย เป๊ะจัดเลย
อย่างเป๊ะ
เรือแม่งหนัก
นะเซนเตอร์อยู่
หน้าเรือแม่งหนักจริงท่าเนี่ย
โอ้โห อันนี้เป๊ะสุด
หมดแล้ว
มองหน้ารักจัง
สองเก้าหก
หมดแล้วมองหน้ารักจัง
สองเก้าหกสองเก้าหกสองเก้าหกทุกคนสองเก้าหกนะครับเตรียมนะครับเตรียมนะเตรียมนะ
เออเพิ่ง
แดนอะไร สองเก้าหกแต่แดนสอง
อยู่นะนับดีกว่าอยู่นะนับแล้วกด
หลับไอ้หลับปิ้นไอ้หลับ
หนึ่งสองสาม
แย่
พี่โปเตโต้บอกว่าหมดแล้วทรงเคียวสวยพี่โปเตโต้บอกงี้
อันนี้วิ่งออกไปได้หรือยังอ่ะ สองเก้าเจ็ดเตรียม
สองเก้าเจ็ด
แลบได้เลย
แลบแดนสาม
หนึ่งสองสาม ชาร์จ
โอ้โหคุณมา
อ้าวคุณมา
หมดการเลยยังบ้าพอ
ตายตาย
ตายตาย
น่ารักจังเพื่อนนิดนึงเพื่อนนิดนึงเพื่อน มองเซ็กซี่ยังอ่ะทางขาเซ็กซี่เกิน
เซ็กซี่เกินถ้าดีกางเกงพี่มันได้เท่าที
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห
ไปเสร็จ
โอเคอีกห้านาทีพอดีอดอป
ไปพักกันเถอะ ก่อนที่ไม่เหลือทรงที่อะไรให้เล่น
ใจรักครับตอนนี้ได้ไหม ไม่ได้อยู่นะไปสภาเลย ไม่มีรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีรถอ่ะนะมันนี่อยู่นะมันนี่
บอกกฎใหม่ยังพี่กฎใหม่
นะมันนี่
กฎใหม่แล้ววะ
ใครเล่นคาสิโนเสียเกินสองพันโดนแทง
เดี๋ยวค่อยให้คนไปรับ
ทุกคนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ห้ามซ้อมนะ พรุ่งนี้ไม่มีซ้อมนะครับ
ไม่ทัน เดี๋ยวเรียกให้มาเอาตั้งสิบล้าน
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
คันนี้เป็นรถสภา
ฮัลโหลโอ้เท่อะ
แต่มันไม่แรงเลยนะ
มันเท่อะ
มันเล่นขับแบบขับเอาเท่เฉยๆแหละ แต่พอยูนันรับปุ๊บก็จะครบแล้วของเคียวสวย
แก๊งอื่นครบยังอ่ะ
ยังไม่ครบแต่ว่าก็ใกล้ครบแล้วจะเก็บไปทีละแก๊ง ยูนะเตรียมโทรหาให้คนมารับเลย
โอเค พี่หนนมารับที่สภาได้ไหม มารับที่สภาได้ไหม มารับที่สภาได้ไหม
ป้องกันตัวนะ
อ๋อได้ได้โอเค
มาจะรักขอค้นตัวนะ
โอเค
ไม่ได้ตายไม่มีใครตายเลยเมื่อกี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแค่นี้แหละที่อยากให้มา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะรักช่วยพี่ด้วย
ช่วยตัวเองนะพี่งั้นเนี่ย เดี๋ยวยักษ์เราเป็นเพื่อน
จะรักซื้อเพนหน่อยสิสิบขวดจะรัก
ว้าว
อี ดี สองด้วยจะรัก
ว้าว
ไปถอยยักษ์มาเอาเวปอนคอยครับ
แป๊บนึงนะ ออนคอยรอสักครู่ โอ้เพนอยู่ไหนวะเพนอยู่ตรงไหนวะหาพี่ไม่เจอ